สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มนาโซ่ คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ หนุ่มนาโซ่สีเฮ็ดยำ ยำรวมมิตรทะเล ก็จะมีเครื่อง เครื่องยำขึ้นช่ายหอมใหญ่ กระเทียมพริก กุ้ง ปลาหมึกหมูยอวุ้นเส้น แล้วก็ผัก ก็นี่น้ำยำ น้ำมะนาวน้ำปลา เดี๋ยวรอดูกันเลยครับ นาโซ่ก็จะมาใส่นี่ กระเทียมกับพริกก่อน ใส่มันนี่แหละจังเผ็ด เผ็ดแซ่บๆ เสร็จเรียบร้อยพริก ใส่ น้ำเชื่อม มะนาว น้ำปลา ชิมก่อน นี่ก็จะได้น้ำยำ สุดแซ่บ จะมาใส่ ก่อนครับ ปลาหมึกกุ้งหมูยอ นี่แหละ วุ้นเส้น แล้วก็ผัก ใส่ผักเข้าไปด้วย ใส่หมดเลย แซ่บ ตามด้วยน้ำยำ น้ำยำรสเด็ด คนคนคนให้มันเข้ากัน โอ้ เป็นกะละมังเลย กินได้ทั้งหอพักเลย สีสัน น่ารับประทาน จะแซ่บหรือไม่เดี๋ยวรอชิมกันดู นี่ เสร็จแล้ว โอ้ น่ากิน ตักใส่จานเลย โอ้ ล้นจาน กินจากอาทิตย์หนึ่ง เสร็จเรียบร้อย ยำรวมมิตรทะเล เสร็จเรียบร้อย น่ากินบ่พี่น้อง แต่แซ่บบ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับหนุ่มนาโซ่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ